สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสันเพลงเก่าที่เราคิดถึงนะคะ วันนี้ส้มโอจะมาแนะนำเพลงผ่านของ Slot Machine ค่ะ เพลงนี้เนี่ย โอ้ ระยะเวลาก็ประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ปีโดยประมาณนั่นเองนะคะ ก็น่าจะปล่อยออกมาในช่วงประมาณปี สองพันเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วย แต่ประมาณนี้ค่ะ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ แต่เชื่อไหมเพลงนี้นะคะ ถ้าเอากลับมาเปิด หรือมาร้องตามอีกเมื่อไหร่ ก็ยังคงฟังได้เพราะเสมอนะคะ ยิ่งเป็นแบบใครที่ชอบเพลงแนวร็อกร็อก hard hard นิดนึงนะคะ มีจังหวะหนักๆนะคะ แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยก็พูดถึงเรื่องราวที่มันผ่านพ้นมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายใช่ไหมคะ ถ้าผ่านมาในเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องร้ายหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาในความทรงจำที่สวยงามและดีงามเหลือเกิน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ทำให้เราได้เรียนรู้เช่นเดียวกันว่าทำแบบนี้มีเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทำแบบนี้นะคะ เอ่อ เดินตามเส้นทางของเราแบบนี้เอ๊ะก็อาจจะส่งผลร้ายไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาวิธีในการปรับเปลี่ยนในการแก้ไขนะคะ ใช้ชีวิตแล้วก็มุมมองต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างฮึกเหิมแล้วก็ปลุกใจ แถมให้กำลังใจไปในตัวด้วยนะคะ เผื่อช่วงนี้ใครที่อาจจะไม่ค่อยอยากจะฟังเพลงเศร้าเนาะ ยิ่งวิกฤตนะคะ มีความเครียดเอ่ย สภาวะจิตใจเอ่ย ร่างกายเอ่ยของเราเนี่ยอ่อนแอและอ่อนไหวกันไปหมดเลย ลองฟังเพลงนี้กันดูนะคะ แล้วเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากไว้ผ่านจาก Slot Machine ค่ะ